ถ้าได้แบตมานะครับ ให้เปิดฝาจุกออกแล้วส่องเข้าไปนะครับ ถ้าแผ่นแห้งเลยนะครับ ให้ใช้สลิงเข็มฉีดยา ฉีดน้ำกลั่นเข้าไปนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาให้แค่พอชุ่มชุ่มตัวสำลีตัวนี้ครับ ให้แค่พอชุ่มๆนะครับ แต่ถ้าแผ่นชุ่มแล้วแบตมีโวลต์อยู่ ให้คลายประจุ discharge ออกไปนะครับ แล้วค่อยไปฟื้นฟูนะครับ ส่วนถ้าช่องที่มันแห้งเลยเนี่ย พอเติมน้ำกลั่นเข้าไปแล้ว ให้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ทิ้งไว้1คืน ให้แผ่นมันชุ่มน้ำก่อนนะครับ ถ้าเอาไปชาร์จเลยแผ่นมันจะแตก มันจะช็อตเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ อาการเสียของแบต จักรยานไฟฟ้านะครับ มันจะมี2แบบนะครับ คืออันนี้คือแบตตาย ก็คือมันจะไม่กินกระแส นะครับ กับ แบตที่มันค่า CA ต่ำแล้วเราจะมารีดค่า CA เพิ่มขึ้นนะครับ ฟื้นฟูในการเพิ่มขึ้น ถ้าการแบตตันแบบนี้นะครับ ให้เปิด Auto Detect Volt นะครับ เปิดสวิตช์ Power On เปิดสวิตช์ On นะครับ ก็เร่งโวลต์ขึ้นมา ให้สังเกตโวลต์กับแอมป์นะครับ ค่อยๆเร่งขึ้นมานะครับ แอบ 40 โวลต์แต่แอมป์ไม่วิ่งเลยนะครับ ถ้าเราไปใช้ ปรับโวลต์ อิสระ ไฟมันจะแค่ 18 โวลต์นะครับ แล้วต้องเปลี่ยนมาใช้ออโต้นะครับ ตัวนี้มันจะ 60 โวลต์ เสร็จแล้วเราก็จะมาเปิดกระตุกเข้าไป นะครับ แล้วอาการแบตแบบนี้เราจะต้องเฝ้าระวังนะครับ เพราะเราใช้โวลต์ที่สูงมากนะครับ 40 กว่าโวลต์นะครับ คือถ้าแบตมันกินแอมป์ขึ้นมาปุ๊บ มันจะพีคขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อาการนี้จะต้องเฝ้าระวังแบตอาการนี้นะครับ คือแบตไม่กินแอมป์นะครับเลยต้องเฝ้าระวัง พอมันเริ่มกินมีกระแสแอมป์วิ่งขึ้นมานี่เราจะต้องคอยเฝ้าระวัง นะครับ พอเริ่มกินขึ้นมาเราก็ลดโวลต์ลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่แบตลูกนี้ลองแล้วไม่ขึ้นนะครับ มันช็อตช่องหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับแบต อาการแบตตายนะครับ คือไม่กินกระแส นะครับ เราต้องเติมน้ำเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็แช่ทิ้งไว้แล้วค่อยมาชาร์จ นะครับพอมันเริ่มกินกระแสเราเร่งโวลต์ขึ้นไปใช้โวลต์สูงในการกระตุ้นมันขึ้นมาครับพอมันเริ่มกินกระแสแล้วก็ค่อยลดโวลต์ลงลดลง กระแสอย่าให้เกิน 3 แอมป์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาฟื้นฟูแบตจักรยานไฟฟ้านะครับ เขาก็จะมีเขียนไว้นะครับ ชาร์จที่กระแสไม่เกิน 2.4 แอมป์ โวลต์อยู่ที่ 14.4 ถึง 14.8 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ปรับโวลต์อิสระนะครับในการฟื้นฟูแบตลูกนี้นะครับ ตอนที่ได้แบตมาค่า R อยู่ที่ 25.25 นะครับ CCA อยู่ที่ 119 นะครับ อันนี้ผมเติมน้ำแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ ประมาณข้ามคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูค่า CCA นะครับ ค่า CCA ค่า R อยู่ที่ 29.32 นะครับ CCA อยู่ที่ 102 นะครับ ผมจะใช้เครื่อง ปรับโวลต์อิสระนะครับในการฟื้นฟูแบตลูกนี้นะครับ ในช่วงแรกผมจะคุม กระแสก่อนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3 แอมป์นะครับ 2 แอมป์ 2-3 แอมป์นะครับ ทีนี้เป็นวอลลุ่มทดรอบนะครับ จะปรับเยอะหน่อยนะครับ ปิดกระตุกก่อนนะครับ ผมจะใช้ไว้ที่ประมาณ 3 แอมป์นะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ เดี๋ยว พอกระแสตกลงมา ผมก็จะมาเร่งโวลต์ขึ้นไปอีกนะครับ ในช่วงแรกผมจะควบคุมแอมป์นะครับ แล้วเดี๋ยวพอโวลต์สูงขึ้น ผมจะมาควบคุมโวลต์ไม่ให้เกินกับค่าที่เขียนไว้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ นะครับ พอชาร์จไปสักระยะหนึ่งโวลต์มันจะสูงขึ้นแล้วกระแสมันจะตกลงนะครับ อันนี้ก็ให้เราคุมไว้ประมาณ 2-3 แอมป์นะครับ การชาร์จเราก็ในช่วงแรกเราก็จะ overcharge ขึ้นไปก่อน แบตมัน อยู่ที่ 2.4 แอมป์นะครับ แต่เราต้อง overcharge ขึ้นไปนะครับ พอโวลต์มันสูงขึ้นเรื่อยๆ เราจะมาคุมโวลต์ไม่ให้เกิน 14.8 นะครับ ตอนนี้เราก็มาตั้งเร่งขึ้นไปครับที่ประมาณ 2 แอมป์ก็ได้ครับ 2-3 แอมป์ประมาณนี้ชาร์จไปนิ่งๆ แบบนี้นะครับ อันนี้แบตมันกินแอมป์อยู่นะครับก็เลยมาใช้ปรับโวลต์อิสระคีบแบบนี้แล้วปล่อยทิ้งได้เลยนะครับแล้วสักระยะหนึ่งเราก็มาดูถ้าแอมป์มันตกเราก็มาเร่งโวลต์ขึ้นมานะครับทีนี้พอโวลต์มันเริ่มสูงขึ้น และแอมป์มันตกเราก็ปรับขึ้นไปพอสูงไปถึง 14.8 เราก็ปรับไว้ที่ 14.8 แล้วปล่อยไว้นิ่งๆแอมป์มันจะตกลงมาเรื่อยๆถ้าตกลงศูนย์ก็คือแบตเต็มนะครับโอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้ผมก็จะตั้งไว้ที่ 14.8 เลยนะครับแล้วจะปล่อยทิ้งเลยนะครับ รอให้กระแสตกลงมา แบต แบบนี้วัดค่ากดไม่ได้นะครับถ้าตกลงมาผมก็สันนิษฐานเอานะครับว่าแบตมันเต็มนะครับ ก็รอแค่มันตกลงมานะครับ โอเคครับ ตอนนี้กระแสก็ตกลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพอแล้วนะครับเพราะมันวัดค่ากดไม่ได้ผมก็สันนิษฐานเอาว่ามันเต็มแล้วนะครับ ผมลองวัดค่าดูนะครับ ค่า R ลดลงนะครับ R 25.25 หรือ 19.76 CA 153 นะครับ แบตใหม่จักรยานไฟฟ้า ผมสอบถามท่านที่ขายจักรยานไฟฟ้านะครับ ค่า CCA มันอยู่ที่ 180 ถึง 200 แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวผมจะ test load ทดสอบว่ามีช่องไหนที่ไม่ทำงานบ้างนะครับ ตัว test load ตัวนี้กินกระแส 125 แอมป์นะครับ ไม่ตกต่ำกว่าแดงนะครับไม่ต่ำกว่า 9 โวลต์นะครับ ลองวัดโวลต์ดูวัด ค่าใหม่นะครับ นะครับโวลต์ไม่ตกนะครับโวลต์ที่ 13 CCA 152 นะครับ ค่า CCA สูง จักรยานไฟฟ้าไม่ต้องการค่าสตาร์ท แต่ถ้าค่า CCA สูง ก็จะขี่จักรยานได้นานขึ้นนะครับ แบตจะหมดช้ากว่าแบตเตอรี่ที่มีค่า CCA ต่ำนะครับ พวกนี้ก็สามารถกลับไปใช้งานได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ